ทางด้านของเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะก็ได้มีการเปิดกิจกรรม Kick Off การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองค่า PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ นายธเนศพลธนบุญยวัฒน์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยโดยมีนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.จังหวัดสุโขทัยนะคะรวมถึงประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในการทำกิจกรรมทำแนวกันไฟตามแนวเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติวิหกเวหาธารารินรำพันเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรวมระยะทางทั้งสิ้น 2 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ค่ะในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันไฟป่าในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะจะ จัดทำค่ะฝายชะลอน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าภายในเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยนะคะรวมทั้งได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมพร้อมป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าค่ะทั้งนี้นะคะนายธเนศพลธนบุญยวัฒน์นะคะก็กล่าวว่าการให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในครั้งนี้ค่ะก็ได้ใช้วิธีให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ให้ได้ผลมากที่สุดค่ะก็จะทำให้จุดฮอตสปอตเนี่ยลดลงมากกว่า40%ค่ะถือว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้คุณเพราะว่าดิฉันเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปล่าสุด
ค่ะ
ดิฉันไปในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้มีการเจ้าหน้าที่ได้มีการทำแนวกันไฟเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในพื้นที่ของศูนย์ป้องกันไฟป่า
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ของอุทยานวนอุทยานสักใหญ่เนี่ยนะต้องบอกว่าตรงนั้นเลยเนี่ยเขาก็มีการทำแนวกันไฟเพื่อที่จะดูแลให้เวลามีไฟป่าเกิดขึ้นไม่ลุกลามไปมากกว่าในส่วนที่เกินจะเป็นนะคะก็ต้องให้คุณผู้ชมนะคะช่วยกันดูแลระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรค่ะต้องขอบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงงดเผานะคะถ้าจะเผาอย่างไรแล้วเนี่ยขอให้แจ้งด้วยที่เจ้าหน้าที่ของแต่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าทางเจ้าหน้าที่อำเภอนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดเกิดขึ้นนะถ้าเกิดจะเผาเนี่ยก็ขอให้แจ้งกันก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้เผาเลยค่ะไถกลบฝังกลบได้ก็จะดีที่สุดค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อา ถูกต้อง ค่ะ